มาที่หุ้นเด่นดีกว่านะครับ วันนี้ก็เลือกตัวใหญ่มาเลยนะครับ เลือก BBL ฮะเมื่อวานนี้ลงมาก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรนะ เราคิดว่าภาพรวมยังค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ยิ่งกนง.ส่งสัญญาณว่าดอกเบี้ยจะยังไม่หยุดขึ้นเนี่ย BBL ซึ่งเป็น แบงค์ที่มีฐานลูกค้าที่เป็นรายใหญ่เยอะนะครับ ซึ่งรายใหญ่แน่นอนว่า ปล่อยก็ต้องปล่อยเป็น เอ็ม แอล อาร์ นะครับ ซึ่ง เอ็ม แอล อาร์ ในช่วง หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ขยับตาม ดอกเบี้ยนโยบายเนี่ย ได้ดีกว่า เอ็ม อาร์ อาร์ หรือว่าลูกค้ารายย่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดอกเบี้ยยังขึ้นอยู่เนี่ย บริษัทหรือว่าแบงค์ที่มีฐานลูกค้าที่เป็นภาค corporate ใหญ่ๆเยอะๆเนี่ย ยังดีนะครับ ซึ่ง BBL เรียกว่าเป็นเบอร์ต้นนะครับ รวมถึงพอร์ตส่วนใหญ่ก็เป็นดอกเบี้ยที่เป็น float หรือว่าดอกเบี้ยลอยตัวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดอกเบี้ยนโยบายขยับขึ้นเนี่ย BBL ก็สามารถที่จะ adjust ดอกเบี้ยกับลูกค้าได้มากกว่านะครับ ในขณะที่คุณภาพหนี้เราก็เห็นแล้วนะว่างบไตรมาสหนึ่งที่ออกมาเนี่ย BBL ก็ไม่ได้มีประเด็น นะครับสำหรับตัว เอ็น พี แอล เพราะว่า เอ็น พี แอล ที่ตลาด concern จะอยู่ที่รายย่อยกับ เอส เอ็ม อี มากกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมโมเมนตัมกำไรน่าจะแข็งแรงสำหรับ BBL แล้วก็มีดอกเบี้ยขาขึ้นที่หนุน sentiment อยู่นะครับ ส่วน ทั้งปีปีนี้ตลาดคาดกำไรโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ valuation เนี่ยยังค่อนข้างถูกมากนะครับ BBL เนี่ย เทรดตอนนี้ก็ยังเทรด P-book แค่ประมาณ จุดหกนะฮะพี่ปุ๋ยยังค่อนข้างถูกมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าราคานี้ยังเป็นราคาที่ยังไม่ได้สอดคล้องกับพื้นฐานนะคือเรามองว่าในช่วงปีสองปีข้างหน้าเนี่ย เศรษฐกิจโลกเนี่ย ไม่ได้มี crisis หรือว่ามีอะไรที่แบบจะต้องทำให้แบงก์ต้องเทรด price to book ต่ำขนาดนี้ปกติเนี่ยถ้าจะเทรด ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก เนี่ยต้องแบบ แฮมเบอร์เกอร์ crisis subprime อะไรพวกนี้นะฮะ
ใช่
ในขณะที่ตอนนี้เราผ่านโควิดมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่คิดว่า BBL จะต้องเทรดที่ P-book ต่ำขนาดนี้นะครับแล้วก็เศรษฐกิจไทยเนี่ยในช่วงปีนี้ปีหน้าก็เป็นขาขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยควรต้องกลับไปเทรดอย่างน้อยเนี่ยก็สัก
ค่ะ
ศูนย์จุดแปด นะครับหรือใกล้หนึ่งนะฮะราคาเป้าหมายที่เอ่อ
ใช่
consensus ทำกันเนี่ย เฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกบาทนะครับก็เรียกว่ายังมี upside จากราคาปัจจุบันอยู่ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับดังนั้นก็เลยหยิบ BBL มาเป็นหุ้นแนะนำนะครับแล้วก็ความเสี่ยงนโยบายภาครัฐต่างๆเนี่ย แทบจะไม่กระทบกับเขาเลยนะครับแบงค์ไม่ได้มีความเสี่ยงว่าจะต้องถูกกำกับอะไรดูแลเพิ่มเติมเพราะว่าเป็นหน้าที่ของแบงก์ชาติอยู่แล้วค่าแรงไม่กระทบนะนโยบายพลังงานอะไรต่างๆก็ไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงนะครับก็เลือก BBL มาเป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับ